เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มี
โอ้ยใจบางเบิดแล้วตอนนี้ ยิ้มให้น้องแน่จักหน่อยคนดี ยิ้มมาทีละนิดสะกิดหัวใจรู้สึกดี มันกระวนกระวายมัน หน้าตาจังสีมีแฟนแล้วไป มีคนรู้ใจแล้วหรือยัง
อืม อีนี่มึงคือนอนได้ ตับมึงสิบ่ฟงออกมาบ่ โอ้ย มึงเรียนยิมนาสติกติ มึงบ่ปวดแอวติ มึงนอนหลับจั่งใด หายใจทาง